ครับสวัสดีครับพี่น้องป้องปายเนาะครับมื้อนี้ก็ มาทำบุญเนาะครับ บุญข้าวสากเนาะครับ บุญบรรพบุรุษนะครับบุญ ประเพณีอีสานเนาะครับประเพณีอีสานเฮาก็ ทุกปีเนาะครับ เดือนสิบเนาะครับเดือนสิบเพิ่นก็มาทำบุญนะครับอันนี้คือหมู่สองตำบลชะแลเนาะครับ ญาติพี่น้องก็มาหลายนะครับญาติพี่น้องเฮา มาทำบุญทุกหน้าทุกตาเนาะครับหมู่สองตำบลชะแลเฮานะครับ สิให้ถ่ายบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะครับ รอบวัดเนาะครับ <laughs> โอ้ก็ นี่แหละครับมาทำบุญเนาะครับผู้ลูกหลาน
เห็นมึงเจ้าของได้เปิดมึงเจ้าของ
เออผู้ลูกหลานอยู่กรุงเทพก็สิได้เห็นหน้าพ่อหน้าแม่มาเฮ็ดงานมาทำบุญเนาะครับ ผู้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพก็ได้ นี่ครับบรรยากาศอยู่วัดเนาะครับ บรรยากาศอยู่วัด มาเบิดแล้วครับมื้อสิมื้อสำคัญเนาะครับ สำคัญทางพระพุทธศาสนาเนาะครับ ประเพณีอีสานเนาะ
แจ้งบัตรหายก็แจ้งหายก็ บ่ละอันแล้วบ่หายแต่ที่ไว้ซื้อ อันลากะสิแจ้งหายก็ค่อยได้
เออบักแลมโบก็มาตัวมื้อนี้ แลมโบใส่สูทขาวเลยมื้อนี้มาจำศีลพร้อมเด้อแลมโบนี่แหม โอ้โธ่โธ่โธ่ แลมโบแหม
ไม่สนปะ
โย โสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโม สุปฏิปันโนยะถาภะคะวะตาธัมโม ตามมายังภะคะวันตังสัมมา
ก็มีให้เบิ่งส่ำนี้ครับพี่น้องผมไป